Started out with half and I flipped it in a double. Started out with half and I flipped it in a double.
It's that time again, we gotta go, go. Take one, then I dash away from pole.
สวัสดีค่ะ เทรนเนอร์ลิฟจากบอนกาแฟนะคะ วันนี้ลิฟก็จะมาแนะนำเครื่องบดนะคะ ที่มีชื่อว่า Mahlkonig EK43T แล้วก็ Mahlkonig EK43ST นะคะ Mahlkonig นะคะเป็นแบรนด์เครื่องบดนะคะจากประเทศเยอรมันนะคะ ผลิตในเมืองฮัมบูร์นะคะ Mahlkonig นะคะเป็นแบรนด์เครื่องบดนะคะ ซึ่งเหล่าบาริสต้ายกให้เป็น The King of Grinder เลยทีเดียวนะคะ ถูกใช้ในการแข่งขัน World Barista Championship นะคะ ตั้งแต่ปี 2012 นะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเครื่อง Mahlkonig EK43T แล้วก็ Mahlkonig EK43ST กันเลยนะคะ ความสูงของ Mahlkonig EK43T นะคะ จะมีความสูงอยู่ที่ 83 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักของเขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 26 กิโลกรัมนะคะ โถสามารถบรรจุกาแฟได้ 1.5 กิโลกรัมนะคะ จานบดนะคะเป็นจานบดแบบ cut steel นะคะ ซึ่งมีขนาดฟันบดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะอยู่ที่ 98 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็เป็นจานบดแบบแบนนะคะ สามารถบดกาแฟได้ 1,450 รอบต่อนาทีนะคะ หรือว่า 25 กรัมต่อวินาทีเลยทีเดียวนะคะ สามารถปรับความหยาบละเอียดของผงกาแฟได้ถึง 16 ระดับเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Mahlkonig EK43ST นะคะ Mahlkonig EK43ST นะคะ มีความสูงอยู่ที่ 63 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 24 กิโลกรัมนะคะ โถนะคะสามารถบรรจุกาแฟได้ 0.8 กิโลกรัมนะคะ จานบดนะคะเป็นจานบดแบบ cut steel นะคะ ขนาด 98 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะคะ เป็นจานบดแบบแบนนะคะ ความเร็วต่อรอบนะคะ สามารถบดกาแฟได้ 1,450 รอบต่อนาที หรือว่า 25 กรัมต่อวินาทีเลยทีเดียวนะคะ สามารถปรับความหยาบละเอียดได้ 16 ระดับเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูข้อมูลของคำว่า T ที่ต่อท้ายกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 43T หรือว่า 43ST นะคะ ตัว T นะคะย่อมาจากคำว่า Turkish Burr นะคะ ซึ่งเป็นการปรับความหยาบของละเอียดของผงกาแฟได้เป็นผงแป้งเลยทีเดียวนะคะ ตัว T นะคะจะเหมาะสำหรับบดไปใช้ในการทำเอสเปรสโซ่หรือว่าทำฟิลเตอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะคำว่า S นะคะต่อคำว่า 43ST นะคะ มาจากคำว่าซีรีส์นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ ผลิตครั้งแรก 222 เครื่องทั่วโลกนะคะ ต่อมาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ จึงทำให้ Mahlkonig นะคะ ผลิตเป็น production อีกหนึ่งตัวของ Mahlkonig เลยนะคะ มาดูจุดเด่นของ เครื่อง Mahlkonig EK43T แล้วก็ 43ST นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เขาสามารถบดกาแฟแบบ on demand ได้ตามความต้องการของบาริสต้าเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะ เขาสามารถบดกาแฟได้อย่างสม่ำเสมอ จึงทำให้รสชาติกาแฟที่ออกมานะคะ มี after taste ที่ดีนะคะ มีอโรมา มี flavor ที่ดีนะคะทำให้รสชาติกาแฟอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เขามี knocker นะคะสำหรับเคาะผงกาแฟนะคะที่ค้างอยู่ตรงท่อจ่าย ผงกาแฟนะคะ ออกมาอย่างหมดจดนะคะ ซึ่งทำให้เราได้ปริมาณผงกาแฟนะคะ ตามที่เราตวงไว้อย่างแน่นอนเลยนะคะ นี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับเครื่อง Mahlkonig EK43T แล้วก็ Mahlkonig EK43ST นะคะ หากลูกค้ามีข้อสงสัยนะคะ อยากลองเล่นเครื่องนะคะ สามารถเข้าไปใน Boncafe Showroom นะคะทั้งหมด 23 สาขานะคะ และสามารถติดตามทางเพจ Facebook Boncafe Thailand นะคะ หรือว่า Line Official นะคะ และสามารถสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะคะ ตาม 4 ช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ และครั้งหน้าอยากให้พวกเรามาแนะนำสินค้าอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ลิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Started out with half and I flipped it in a double. Started out with half and I flipped it in a double.